เค สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับ วันนี้ที่เห็นข้างหลังผมเยอะๆเลยนะ ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ มันก็คือเก้าอี้ลาย Multicam แต่ประเด็นก็คือลายธรรมดามันก็มี มันก็มีสีดำ สีแทน สีเขียว แล้วก็ลายพวกนี้นะครับ วันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยแต่ละตัวนะว่าคนอ้วนๆอย่างผมเนี่ยเหมาะกับการนั่งเก้าอี้ตัวไหน และผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ วันนี้คลิปนี้สั้นๆไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตัวนี้ก่อนครับ เป็นของ Helinox Chair ทู ตัวนี้ เดี๋ยวผมลองนั่งนะ ความรู้สึกผมนะ คือตัวเนี้ย ผมชอบ ผมชอบมากตัวนี้คือมันนั่งแล้วมันแบบ มันนั่งแล้วมันสบายนะครับ ก็คือมันพอดีตัวพอดีหัว ก็คือพิงได้ แล้วก็ยืดขาได้ ค่อนข้างสบายแล้วพับเล็กมาก คือตัวเนี้ยนั่งสบายผมอะส่วนตัวผมอะชอบตัวนี้ที่สุด แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก้าอี้ที่เหลือทั้งหมดของผมเนี่ย ตัวไหนจะน่านั่งสู้ตัวนี้ได้มั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเชิญคุณชายเอกเมืองเพชรนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนผมเลยนะครับ ตัวใหญ่เท่ากันใช่ไหมน้ำหนักเท่าไหร่ครับผม
น่าจะร้อยแล้วมั้ง
ร้อยเลย
ใช่ใช่
<laughs> พอกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณชายเอกจะนั่งตัวไหนแล้วชอบนะ เอาแบบความจริง
อ่ะ
เราจะไม่โกหกตอแหล เพราะว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์จากอะไรเลยทั้งสิ้นนะเนอะ
อืม โอเค
อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ Defthike ตัวแรก
อันนี้อันนี้ก่อนไหม
อันนี้ผมลองไปแล้วไม่ต้องแล้วได้ครับ
อ๋อ
อ่ะ อันนี้ Defthike ตัวนี้เป็น Moon Moon Chair เขาบอกว่านั่งแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนนะ มองขึ้นไปสบายๆสำหรับผมนั่งตัวนี้ผมก็ชอบมากๆ สบายมากๆ เดี๋ยวคุณชายเอก
เอาจริงนะ
เป็นไง
มันคือเก้าอี้ตัวที่สองที่ทุกคนควรมี
ใช่ไหม
ตัวที่สองก็คือหมายถึงว่าตัวแรกอาจจะเป็นเก้าอี้กินข้าว
อืม
ทำนู่นทำนี่แต่เก้าอี้ตอนนี้คือเก้าอี้แบบกูเมาแล้วอ่ะ
เออ <laughs>
อ่าอารมณ์แบบเมาอ่ะ
เออเออเออดีดีดี
อ่ะ
เฮ้ย ตัวเนี้ยผมก็ชอบ แล้วก็ตัวนี้ต่อไป Defthike ทำไม Defthike มันมันมีทรงสูงกับทรงเตี้ย อันนี้ทรงสูง อ่ะ ลองดู
อันนี้
อืม เป็นไง
ถามว่ามันมันก็มันคือเก้าอี้ อเนกประสงค์ทั่วไป
อืม
ก็ก็ก็พนักพิงสูงมีเอว
พนักพิงสูงแล้วมันจะช่วยให้เราหนุนได้อะไรเงี้ย
ออกแล้วก็
แล้วตัวเนี้ยมันปรับขาได้ด้วยนะเว้ย
อืมข้อดีใช่ไหม
เออ เออ มันปรับให้เอ็นเอ็นได้ อืม แล้วนั่งอย่างนี้เป็นไง รู้สึกกระชับไหม
ส่วนตัวผมอ่ะผมว่ามัน มันก็ดีนะแต่ผมอาจจะ
อืม
อาจจะไม่ชอบปีกมัน
อ๋อปีกมันรัดเกิน
อ่ะมันมันรู้สึก
เออเออเออ เข้าใจแล้ว
มันจะหุ้มหรือมันจะ มันมันก้ำกึ่งอ่ะมันไม่เหมือนตัวเนี้ย
เออ เออ ตัวนี้มันสบาย
ตัวนี้มันแผ่ๆไปเลยวางสบายนะ
ใช่ใช่ อ่ะตัวต่อไป Helinox Chair One ขาขาแบบหมุนได้นะครับ โอ้ ก็แก๊กเลยตอนเนี้ย
ถ้าตัวนี้ผมไม่ชอบ
อืมก็แก๊กเลยอ่ะ
อ่าถ้าส่วนตัวนะเพราะว่ามันมันดูไม่มั่นคงอ่ะ
อืมไม่มั่นคงเลยเนาะ
ดูดิ
แต่ก็ได้เท่แล้วกันอ่ะหมุนหมุนโชว์
อัน
เออ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับตัวนี้ อ่ะ
ได้เท่
ตัวต่อไป ตัวต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอ่อเก้าอี้ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของ Helinox นะครับ เป็นชื่อว่า Helinox Sunset นะ ลองไปดูกัน เป็นไงบ้างครับ
ความจริงเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
ตัวอาจจะเป็นตัวจบ ของทุกคนนะครับแต่ข้อเสียส่วนตัวผมนะ
ตัวจบ อืม
ตัวเนี้ยมันสูงเกินสี่สิบห้าเซนมั้งแล้วเวลาโต๊ะทั่วไปมันจะสี่สิบเซน
อ่า
มันก็จะทำให้ถ่ายรูปแล้วดูโต๊ะลอยๆ
อ๋อ ก็คือโต๊ะทั่วไป
อ่า
หมายถึงโต๊ะแคมปิ้งทั่วไปเนี่ยจะสูงประมาณ สี่สิบ เซน
อ่า
ทำให้เวลานั่งตรงเนี้ย ซึ่งมันเท่ากันเนี่ย จะต้องนั่งกินแบบโก่ง
อ่ะโก่งด้วยแล้วก็ถ่ายรูปดูมันเก้าอี้ดูสูงกว่าโต๊ะ
อ๋อ
มันก็จะดูไม่ไม่ค่อยสวยถ้าคนแบบเน้นถ่ายรูปนะ
เข้าใจละเข้าใจละ
แล้วก็ถ้าเรื่องกินก็เหมือนกันมันจะแบบ
อ่าสำหรับ Sunset เนี่ยมันสูงไปนะครับ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะ ต่อไปเลยครับ
เด็บไฮ
Defthike Defthike อีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้จะปรับขาไม่ได้ เอาความจริงนะ ไม่ต้องโกหก
เอาจริงนะ
อืม
ตั้งแต่ดั้งมาอันนี้ไม่ชอบ
อ่า เพราะ เพราะอะไรครับ
มันมีอะไรค้ำหลังไหมลูก
อ่า มันเป็นหมอนไง
มันมีอะไรค้ำหลังแม่พี่หนุ่มมันมีเหล็กแข็งๆข้างหลังอะ
จริงเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
เออว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อืมอืม เออเออ
คานปะ
คานคาน
อันเนี้ยไม่ชอบมันเนี่ย
คืออันเนี้ยเหมือน เหมือนกับเลื่อนคานได้ด้วยมั้ง
เลื่อนได้ไหม
เลื่อนไม่ได้ เอ้ย เลื่อนได้ เลื่อนได้
เหรอ
โอ้ยเชี่ยแม่งเลื่อนคานได้ด้วย ไหนเนี่ย
เลื่อนยังไงอ่า
คืออันเนี้ยมันมีคานสามารถเลื่อนได้
อ๋อว่าทำไมถึงไม่ชอบ
เดี๋ยวลอง ลองใหม่ อ๋อ ไว้พิงหัวไง คือมันเอาไว้พิงหัว
อืม
เออ ดูดิ
เออ
เออ ดีขึ้นป่ะ
โอเคแล้ว <laughs> ขอแก้คำพูดตอนแรกนะก็คือตัวนี้มันมีตัวคาน
เออ เออ
อาจจะปรับตามสรีระของคนเนอะ
อืม อืม ใครนั่งแบบไหนก็ปรับแบบนั้น
เฮ้ยอันนี้โอเค
ดีขึ้นเลยใช่ปะ
ดีขึ้นแต่ ผมก็ยังไม่ชอบ คำ
ที่มันบีบรัด
ใช่ปีกตรงเนี้ยมัน
อืม
มันค้ำๆมันนึงออกมาไหนมาแล้ว
เออ
อาจจะไม่ชอบปีกโอเคก็
อ่ะอืม ตัวนี้
ตัวต่อไปเนอะของเดฟไฮ
เดฟ ไฮ
อันนี้ทรงแชร์วัน
เออ ทรงแชร์วันเลย
อ่ะ
เหมือนเลย ตัวเดฟไฮ อ่า คือถ้าใครชอบเล็กๆนะ
ผม
โอเคเลยนะ แนะนำเลยนะ
คือถ้าสำหรับคนตัวใหญ่อาจจะไม่เหมาะมันมันอาจจะพอดีไปเนอะนะครับแต่ถ้าคนตัวเล็กผมว่าอาจอาจจะอาจจะ happy
อ่ะ ถ้าเราชอบเล็กๆอะ เราอยากได้พกพานั่งได้ไหมตัวนี้
ได้แต่
อืม
นั่งได้ไม่นาน
อืม เข้าใจละ
เคยเคยเคยพกไปตัวเดียวแล้วก็ นั่งสามสี่ชั่วโมงนั่งกินเหล้าอ่ะมันจะรู้สึกเมื่อยแหละไอ้ตัวนี้มันจะบิมันจะ
อ๋อ
ค้ำหลังแหละ
อืมอืมอืม
มันอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของตัวตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยเนาะ
อืม นี่ไม่ผ่านนะ ไม่ชอบ
อืม
ผมลองนั่งดิ ไม่ชอบยังไงวะ อ่า รู้สึกมัน
มันมันตื้นกว่า รู้สึกตัวนี้นั่งแบบโอบ
อ๋อมันมันแคบ มันรู้สึกแคบนะรู้สึกแคบนิดนึง
มันแคบกว่าปะ เออ มันนั่งไม่เต็มตูดอะ
อืมถ้าถ้าตัวเล็กก็แนะนำแหละ
นั่งแบบ
แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ
อืม
ต่อไป Chair One Original ก็คือ
เออ
Chair One ของแท้เลย
ตัวเนี้ย มัน
Helinox Chair One
อ่ะสำหรับคนตัวใหญ่น้ำหนักร้อยโลอ่ะผมรู้สึกว่ามันมันโอบ
อืม
มันโอบแบบพอดี
อืม
แล้วตัวเนี้ยมันก็ไม่เกะกะ
ไม่เกะกะ
ใช่ใช่แบบว่าปล่อยทิ้งนู่นนี่นั่นแต่ข้อเสียเหมือนกัน ก็คือถ้าทรงเนี้ยนั่งนานๆแล้วผมส่วนตัวผม
อืม ไม่ชอบ
ไม่นั่งสี่ชั่วโมงมันจะเริ่มเมื่อยเริ่มปวดหลังแล้ว
ถ้าตัวเล็กๆก็อาจจะชอบนะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ
อืม
ตัวสุดท้ายครับผม เดี๋ยววันนี้ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวพิเศษที่หาซื้อยากนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้
นี่ นี่ดูขาก่อน
Chair Beach นะครับ Helinox Chair Beach
อ่า ซึ่งอันนี้มันจะ
อืม
มันจะไม่มีแบบซื้อสำเร็จที่มาเป็นแบบ multicam แล้วก็ Chair Beach เนาะ
อ่า ไม่มี ผมต้องเอา
อ่า
อันนี้เป็นผ้าที่ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เป็นผ้าซื้อมาเปลี่ยน มันเปลี่ยนผ้าได้พวกเนี้ย อ่ะ เป็นไงครับ
เป็นเก้าอี้ตัวที่สองที่ทุกคนต้องมี
เป็นไง ตัวที่สองที่ทุกคนต้องมี
ใช่เพราะว่าส่วนตัวผมอะผมมีทรง Chair Beach อะใช้มาสองปีกว่าแล้ว
อืม โอ้โห
แล้วไม่เคยคิดจะขาย
อ่าฮะ
ครับ ถ้าไม่ได้ใหม่กว่า
<laughs>
ก็ทรง Chair Beach อะผมเองอาจจะเป็นเก้าอี้ตัวที่สองที่ผมพกไปแคมป์ก็คือตัวแรกผมอาจจะเป็น
อืม
Chair One นั่งทำกับข้าวกินข้าว
เออ
สามสี่ชั่วโมง โอเค พอแล้ว ถูกไหม
อืม
ตอนดึกๆเราจะเริ่มเมาแล้ว เราจะเริ่มเมาเริ่มคุยกับเพื่อนเริ่มเล่นมือถือดังนั้นไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยจะตอบโจทย์
เออ อืม โอ้แต่มันหาซื้อยากนี่ ตัวนี้เขาเลิกเลิกผลิตแล้วใช่ไหม
ยากยากยาก มันจะมีรุ่นใหม่มาแต่ว่ามันแพง
อ๋อ
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะอันนี้ของแร
อืมหายาก
หาหาหายากใช่ใช่ก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสรุปดีกว่าว่า ถ้าเกิดหมดเนี่ยนะครับ ให้เลือกว่าคุณชายเอกนะครับ เลือกสักตัวหนึ่งนะ เป็นผมอะผมเลือกไปแล้ว ผมเลือก Helinox Chair ทู นะครับ
Chair Two
ผมชอบที่สุดเพราะว่า อ่า มันเตี้ยดี มันไม่สูงไปถ่ายรูปสวย
อืม
นั่งสบายหนุนหลังได้สำหรับคุณชายเอกแนะนำตัวไหนครับ ถ้าให้มีตัวเดียวเลย
ถ้ามีตัวเดียวนะ
เออ
ผมเลือกตัว Sunset ของ Helinox
Sunset ของ Helinox อ้าวไม่สูงไปแล้วครับ
มันสูงไปแต่ว่ามันแค่เรื่องของถ่ายรูปแล้วกัน
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าถ้าภาพรวมมันโอเค
เหมือนเรานั่งชิลนั่งอะไรมันแข็งแรง
ใช่ใช่ ใช่
อะไร
ล่าสุดอะล่าสุดผมไปชายทะเลไปกับไปกับ
อืม
the gang ไปวันเกิดของของ Animal Camp อะนะ
วันเกิดผมอะนะ เออ
ใช่ แล้วก็ไปชายทะเลก็เลยเอาตัว Sunset ไป แล้วคือ อ่า พื้นทะเลมันยุบ อ่าเวลามันยุบปุ๊บ
อ๋อ
เวลามันเอา Sunset ไปอ่ะมันนั่งแล้วมันพอดีกับโต๊ะ
อืม
เออ แต่ว่าถ้าเกิดมันมี ผมก็เอามันมี
อ๋อก็คือ
Chair One อีกคนหนึ่ง
อ่าเข้าใจแล้ว ก็คือมันยุบจนพอดี
แชร์ ถ้า Chair One ก็คือแบบแหมะเลย
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เข้าใจแล้วครับ
มันก็อาจจะมีข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าให้เลือกตัวตัวตัวเดียวนะครับ ก็
Sunset
Sunset ครับ
ก็โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เอา
อืม
วันนี้ที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านควรจะเลือกได้เหมือนผมกับชายเอกนะครับจริงๆเราลองกันมาเยอะมากแล้วนะครับ
อืม
คือทุกตัวทุกคนอ่ะมันลองหมดทุกตัว มันไม่มีเก้าอี้คนไหนที่แบบมันจะพอดีกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ก็ได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่าช่วยให้เพื่อนๆนะครับ เลือกได้แล้วกันนะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ